เลือดไทยจืด หมดมานะ หมดชาติ ข้าพระพุทธเจ้าได้เคยได้ยินอยู่มากถึงคำกล่าวว่า มีทำไมทหารบก มีทำไมทหารเรือ ซื้อทำไมเรือ เป็นการน่าพิศวงจริงหนอ ที่มีบุคคลเช่นนี้อยู่มาก ซ้ำจะมากขึ้นอีกด้วย จะเป็นการแสดงว่าเลือดไทยจืดลงกระมัง การทำมาหากิน การค้าขาย ก็ตกอยู่ในมือชาวต่างประเทศเกือบหมด หรือทั้งหมดก็ว่าได้ ยังเหลือแต่การป้องกันการทำมาหากิน ต่อไปนี้ดูถ้าจะกร่อยลงไปทุกที โดยมีอุปสรรคต่างๆ ในที่สุดหากินก็จะไม่หา ป้องกันก็จะไม่ป้องกัน เลือดไทยจะสูญหรือ บางทีก็จะเป็นได้ถึงขั้น กรุงสยามคงเป็นสยามอยู่ แต่สยามไม่ใช่เป็นของคนไทย สูญพืชสูญพันธุ์เพราะหมดยาง หมดทุนหมดมานะหมดอุตสาหะ แม้มีอุปสรรคนิดหน่อยก็ทอดอาลัย หมดความพยายาม ถ้าบุคคลจำพวกใดเป็นเช่นนี้ คนจำพวกนั้นจำเป็นต้องสูญหมด หมดทางชัยชนะ หมดชาติ จากลายพระหัตถ์กราบบังคมทูลพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ระหว่างทางที่กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์เสด็จไปรับเรือรบหลวงพระร่วง โดยทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย เมื่อวันที่ 26 มีนาคม พุทธศักราช 2462